สบายดีพี่น้องหมกโป๊ะก็ซาู้ไทยเลยพี่น้องมามาพี่น้องกินข้าวซอยทุกวันเลยพี่น้องเด้อนี่กล้องกระสานด้วยเบิ่งอาหารสมพักพี่น้องเลยแกงมะโบพี่น้องแล้วก็้มคมแล้วกะลาบซีนพี่น้องเลย มามกนข้าวซอาน้ำกันพี่น้องหื่นมาแต่นะให้นาหน้ากินข้าวพี่น้องข้าวซอาน้ำกันพี่น้องเด้อบ่ายโมงค้วะนนี้ซีมีเองแซ่บแซนี่นี่นะนี่มือนบทากินยังคอยูจิงตัพอกินได้รู้วามชิ่นหนาวๆว่ากิแดกวาิหอมกินขาวหกันไล่คนน้อง ้ยสุดยอดแซบแล้วนี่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 อ่ะทางนี้แซ่คมาทางนี้อ่าข้างหลังเหรออ่ะทางลบ้างอืมอย่ามาม่อสุดบมาบิ่เนาะอคนรักอันนี้มาบุบกม่อารกเติมน้ำมันมันเนาะเราไป่ากูซื้อนะถ่ายอ่ะอาเ่าอันนี้น่าสมัคสามันอืมอ่าน

có vòng có bao nhiêu bác thêm nữa? bạc bác đấy bạc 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 bạc

ไอนี่ใารเล่นเพลงหนึงเดียใช่ต้องไก่ไม่นึ่งยางโบกก็มากนะฮะเชิญนอนไ่เนี่ยเอ้ออย่าเงี้ยไอโคเอาไดงไก่แบบเขาคังราการนะหอเหลืองีแต่เต่ามามอนะแต่พูดด้อ้าวแต่พูดเ่าก็ได้กกินลงที่หม้อ

มือเงี้ยเขาลาลอยตามน้ำเลยิงเอาเอัน้ำยิ่งเอาไ่้ไหมอ้ไรนะคุณอย่กัลกทะก้อนดเลยน้ำหมดมีล้านไม่ยปเหอเป็นสมบัติเมอาตัวหนึงกับางเงยิงหรือปีนี้บอเออโลกโตกบหนาเยอะเลยยกเมันจ้องอะกินบ้า เาไม่ชุ่มนะมืดกินหวานกินตำมะทงก็ดีอยู่เขาบุกเครื่องจัมเพ็ดจัะชุ่มหวานนี่ไดู้น้ำนี่ได้ยังได้มันใครเ่ชมา่บขาบรลมนะคับไปาขวอจารขาากินตำมะฮุ่งแล้วค่ะเคยเมื่อยยากเมากเคยไป

่เนวานอื่นจทงชายีเจ้าเขารักใช่ไหมเอาไปเป็น่อนเป็นยังไข่แดงยงยังไข่เขาข้าวเืองินนันได้เงินนันเอาลง้วนนี่านี่นจูเกาเขากระดหนึ่งไปว่าว่านั้นนละไขนี่ินชไข่เียะใหอนูชอยู่นน้เนาะขนาั้นเลยอืมจานา้นเหนามื่อปีเราไปมันไม้เราเขาอันนี้เป็นม้กองเขาลดอันนี้นะกมัน

บ่ได้ในนะเขานบบ่แบบ้ับลเปกเอมากินปลกกินความดมอาะกวาบ่บ่ิเลพี่น้องเลยคพี่ิมดเรือจะชมพักชมพักที่ชมพักที่ค้างคกกแก เพาคาดละเพราะว่าซื้อเอาในสมภาคประเทศเองเนะไม่แดงไม่แดงคนจริงลาบก่อนชิมอยจะรอลาบก่อนยังหมดทันอิ่มน้องจะกินต่อไปอิ่มเพิ่มขออิ่มเลยหายังหมดทันอิ่มเอาจจะกินต่อไปอิ่มมาละเลยแต่พอชาวบไทยก็แม่ชาวบไทยชาวบไทยก็บชิคกินต่ออีกสองอิ่มแล้วพี่น้องเนี่ยแกเอาบบเก่งตับพี่น้องลาบมีกคนนึงแม่ชาวบไทยยังอิ่มกำลังมือ จวจบคลิปจะมีแล้วพี่น้องขอบมุกขอบเจอสำหรับการที่ตามการรับชมนะพี่น้องเดอ้อคลิปนี้ก็ทีจบจะมีแล้วพี่น้องเช็นการเส้นเดิมนะพี่น้องผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจรไเจอสาผู้ไทยนะพี่น้องเดอ้อไปก่อนพี่น้อง,อางอบายบาย